Roleplay เราต้อง roleplay นะแป๊บนึงนะผมขอเปิดไหล่ก่อนถ้าผมไม่เปิดไหล่ผมคิดไม่ออก
ไอ้ดับเบิลไอ้เคเคตัวปลอม
โอ้ยกูงง
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมทุกคนเราลองเปลี่ยนชื่อไหมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อคนหนึ่งมาแบบว่าสลับชื่อกันอะ
งั้นผมขอเป็นใจร้าว
โอเคครับผมเป็นเพราะว่านะแล้วก็ต้องเปลี่ยนสีด้วยนะไม่เป็นสีตัวเอง
แทนตัวเองด้วยแทนตัวเองว่าใจร้าวนะแต่ไอ้ตรง Discord ไม่ต้องเปลี่ยน
อ๋อเราจะแทนอย่างนั้นเลยใช่ป่ะเราจะพูดชื่อ
ปวดหัวที่ผายเลยครับเนี่ย
ให้คนดูพวกคุณต้องฟังเสียงกันเอาเอง <laughs> เกมกูอ้วก
โอ้ยเป็นคนดีไอ้เหี้ยปวดหัวชัวร์ ไอ้เหี้ยเป็นคนดีปวดหัวชัวร์ Roleplay เราต้อง roleplay นะ ผม พ่อบ้านนะครับผมเอ๊ะต้องมีด้วย ผมพ่อบ้านนะครับวันนี้จะมา จับคนร้ายด้วยการดูชีพจรนะครับผมถ้ามีคนตายเมื่อไหร่เราจะนับวิทันทีนะ1 2 3 4 25ผมพ่อบ้านนะครับผมอยู่ชีพจรนับแล้วทั้งหมด25วิครับจากการที่เคเคตายครับผม
ได้ว่ะอย่างนี้ชอบ
ดูดิขนาดไอ้เคเคที่แม่งเป็นตัวปลอมแม่งยังตาย
ไอเคเคนี่กูว่ามึงชื่อมึงกำลังกินดีมากเลยนะไม่ตายกูเลย
ตายเลยเว้ยจริงๆเว้ย
เห็นว่า
อันนี้พี่ใจร้าวอยู่กับพี่พ่อบ้านพี่ชีพจรใช่ปะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็น ไม่เห็นใจร้าวนะ
ใจร้าวอยู่ตรงแก้ไฟแล้วใจร้าวก็วิ่ง O2 มาเพิ่งจะเข้ามาแอดมินเมื่อกี้ครับ
มีคนดูไนท์มีคนดูแอดมินก็คือ2644กับใครอีกคนนึง
กับเมย์ครับเมย์ดูสอง
ไข่มุกใช่ไหม
ไข่มุกไม่ได้ดูแค่
อย่าจริง
เมย์ค่ะน้องเมย์เป็นคนดูค่ะ
น้องเมย์อยู่แอดมินเหรอคะ
ใช่ค่ะเมย์อยู่แอดมินค่ะ
ใช่คุณไนท์อยู่กับ
ผมเปลี่ยนกับอีหมินได้ไหมคะ
ไม่แต่ผมคิดว่าไอ้นี่ไม่น่าใช่
งงแดก
ไข่มุกไม่น่าใช่ป่ะเห็นไข่มุกเดินมาอยู่แอดมิน
ไอ้ดับเบิลไอ้เคเคตัวปลอม
ไป เราจะเล่นแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาตรงชีพจรแอดมินนะทุกคนนุ่ม นะพี่อังมาทำอะไรแถวนี้พี่อังพี่เอ้ยใจร้าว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  ใจร้าวใจร้าว ใจร้าวเราชอบ พี่ชอบใจร้าวมานานแล้วอ่ะใจร้าวแบบหล่อเกินอ่ะหล่อเกินอ่ะหล่อเกินอ่ะพี่ชอบใจร้าวมากเลยอ่ะพี่รู้สึกว่าใจร้าวแบบไข่ดาวบนหัวนี่คือแบบโคตรมีเดียมแรใจร้าวจริงๆนะพี่ว่าใจร้าวหล่อมากเลยพี่โคตรชอบเลย1 2 3 8 8 วินาทีครับ
โหเอ้ยน้องเมย์ตายซะแล้ว
8 วินาทีก็มาว่ะเฮ้ย
ผมอยู่กับพ่อบ้านเกมมิ่งระหว่างที่ตายพอดีครับ
ใช่ครับก็พูดว่าใจร้าวเป็นคนหน้าตาดี 100%
เอาพ่อบ้าน
2644นี่คือ ไม่
พ่อบ้านพูดโกหกครับเมื่อกี้พ่อบ้านบอกว่าใจร้าวหล่อครับ
ไม่มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่มุมมองนี่คุณบูลลี่รสนิยมผมเหรอ
แรกได้ไหม หนูขอย้อนไปเว็บแรกได้ไหม
หนูอะไรล่ะคุณคือมิสเตอร์อังมานงมาหนูโอ้โห
ไม่ใช่ผมซียูทูไน
เอาเหี้ยใครเป็นใครวะเนี่ย
พูดเว็บเนี้ยพอบ้าน
มีข้อมูลค่ะตะกี้เนี่ยสวนกับน้องเมย์ที่ med bay ค่ะแล้วเห็น See You Tonight อยู่ตรงที่ซ่อมไฟอะค่ะไอ้ตรงท่อน้ำตรงห้องน้ำอะแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เฮ้ย See You Tonight คุณฆ่าเอง report เองเหรอครับ
จริง
ผมเห็นทะลุกำแพงค่ะหนูเปิดโปร
ๆไข่
โคตรจะมึนไม่มีข้อมูลเลยเลย
มึนว่าแบบ
อันนี้ดีนะผมว่าใจร้าวเขาหล่อทะลุตัวละครผมดูออก
เนี่ยผมว่าควรบวชอะพูดโกหกอีกแล้วอะ
โอเคมาไข่มุกไข่มุกไข่มุกมานี่ไข่มุก ตามพี่มาดูเปิดไหลโชว์แม่ง
ไอ้ดับเบิลไอ้เคเคตัวปลอม
ผมว่าผมต้องเดินกับใจร้าวอ่ะผมรู้สึกว่าใจร้าวน่าจะสืบเก่งอยู่นะน่าจะไว้ใจได้สุดแล้ว จากในตี้นี้นะอันนี้ที่ผมเล่นมาผมว่าใจร้าวน่าจะเก่งสุดนะ เชี่ยทั้งเก่งทั้งหน้าตาดีเชี่ย perfect จังวะ คนอะไรวะ
ไอ้ดับเบิลไอ้เคเคตัวปลอม
ใช่ปะเออผมว่าเขาสุดยอดมากเลยนะ
โอเค ผมจับฆาตกรได้แล้วครับ ผมฟิล์มครับ ผมฟิล์มจับฆาตกรได้แล้วครับ ผมจะบอกว่า ไม่รู้จับให้เหมือน คือผมเห็นพี่ไม้ครับพี่ไม้อะมันจะเรียกพี่ไม้อะผมเห็น
ฟิล์มมันจะแทนตัวเองว่าฟิล์มมันไม่แทนว่าผม
ฟิล์มอ่ะคือเดี๋ยวนะพี่อังอ่ะกับพี่อังกับใครวะสลับกันอ่ะแสดงว่าพี่อังกับไข่มุกสลับกันโอเคผมรู้ละฆาตกรก็คือพี่อังเอาใหม่ฆาตกรก็คือไข่มุกในคราบของพี่อัง นะฮะ
อ่ะประเด็นนะไข่มุกในครับอย่างคือเฮียเหรอวะคืออะไรวะมึงแปลว่าอะไรวะไม่เคมึงบอกเลยว่าใครเป็นคนฆ่ามึงพูดชื่อตัวละครตอนนี้เลย
MR Cat เป็นคนฆ่าน่าจะเป็นไข่มุกเพราะว่า
ไม่เคยเรียกตัวเองว่าหนูนะคะ
ไม่ MR Cat คือสีอะไรเนี่ยมึงหมายถึงสีน้ำเงินหรือสีเหลืองเนี่ยสีน้ำเงินใช่ไหม
สีน้ำเงิน
เอาหมายถึงมึงหมายถึงสีน้ำเงินอยู่นะ
เออกูหมายถึงสีน้ำเงิน
เราเดินสวนกันตรงข้างนอกไม่ใช่หรอ
อะไรวะเนี่ยใครเป็นใครวะ
อยู่ในแอดมินคนนี้นะ
พี่อังนี่มันชั่วจริง
หัวเปล่า
หนูว่าพี่ไม้ส่วนตัวแล้วค่ะ
ไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟ โอ้ยชิแม่งร้อนว่ะทุกคนเปิดไหลโชว์ดิ โอ้โห quest จะเสร็จอยู่แล้วไข่มุกกดทำไมอ่ะ
ปวดใจร้าวค่ะ
ฮะทำไมอ่ะ
เพราะว่าตะกี้หนูยืนกับจีสติงค่ะ แล้วเขาเหมือนจะมาแทรกกลางระหว่างเราค่ะ
ใช่เหรอใจร้าวทำไมใจร้าวทำตัวอย่างนี้วะ
ใจร้าวเปล่าครับ ผมอ่ะไปทำ quest มาครับ พี่ไอ้หนูไอ้ไข่มุก
หนูจะจำไว้ค่ะว่าพ่อบ้านเรียกหนูว่าไอ้ค่ะ
พ่อบ้านดิไข่มุก
โอเคใจร้าวเรียกหนูว่าไอ้ค่ะหนูจะจำไว้ค่ะ
โอ้ยกูงง
ผมอันนี้ผมพูดนะ ผมคิดว่าใจร้าวไม่ใช่ ผม prove ให้ใจร้าวว่าใจร้าวไม่ใช่ ผม prove ตั้งแต่ wave แรกๆนี่จริง
ใช่ใช่ใช่พ่อบ้านพี่ต้องพูดให้ผมนะพี่
เออผมสงสารดิดีใจร้าวจะมาโดนแบบโหวตโดนไม่ได้เล่นผมรับไม่ได้จริงใจร้าวโดนมาตลอดอยู่แล้ว
มันก็ชิงอยู่แล้วเป็นประจำอ่ะ
ไม่ผมอันนี้พูดจริงผมเนี่ยพ่อบ้านในฐานะพ่อบ้านนะครับผม prove ใจร้าวตั้งแต่ wave แรกแล้วตอนที่ดูชีพจรด้วยกัน
ใช่ใช่
ถ้าใจร้าวเป็นฆาตกรแล้วใจร้าวชนะก็ถือว่าใจร้าวเลวมาก
ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราก็โหวตพี่ไวออกไปไปไป
ไม่เกี่ยวเลย
ใช่พี่ไวเอาดิ
ภาพอเล็กอ่ะต้องโหวตใจร้าวนะเอาอีก
เอา my god oh my god
พี่ไวเป็นบ่อยแน่นอนพี่ไวเติมโปรใช่ป่ะจริง
แล้วทีเอ็มพีแม่งโดนเฉยเลย
เชี่ยใจร้าวเป็นวะผมว่าใจร้าวเป็นวะเชี่ยใจร้าวไปได้เลย ใจร้าวมองหน้าพี่ ใจร้าวมองหน้าพี่เดี๋ยวนี้ มองหน้าพี่แล้วบอกว่าพี่บอกพี่ว่าใจร้าวไม่ได้เป็น วันนั้นเราเพิ่งไปกินอากินตีน้อยด้วยกันนะ
ใจร้าวนะครับ คือผมกับพี่พ่อบ้านเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลย แล้วผมคิดว่าไอ้ฟิล์มเนี่ยก็เป็นคนจับไข่มุกออกไป
ไข่มุกยังอยู่ค่ะ
เก็บจับไอ้บาแคทออก
ฟิล์มแล้วก็โอ้โหมึนชิบหาย แล้วก็3คนนี้ไม่เป็นครับ ก็เหลือแค่ไข่มุกกับทีม PTV ตอนนี้แล้วครับ
ไม่ผมว่าใจร้าวกับพ่อบ้านอ่ะ พูบกันเองแบบสุดชีวิตเลย
ไม่อันนี้จริงเพราะว่าผมอยู่กับใจร้าวตั้งแต่ไอตอนที่มีคนตายไอเคเคศพแรกอะที่มันเคเคมันตายโง่ๆใช่ป่ะคือมันตายศพแรกไง แล้วตอนนั้นอะตอนนั้นผมดูชีพจรอยู่
ทำไมกูรู้สึกเจ็บวะ
ไม่ผมดูชีพจรกับใจร้าวอยู่แล้วมันมีเด้งขึ้นมาพอดีซึ่งใจร้าวยืนอยู่ข้างกันเลย ไม่รู้ว่าผมพ่อบ้านผม skip นะ ไม่มีหลักฐานผมไม่โหวตมั่วครับ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเนี่ย
แค่พูไปก่อน
พี่พีโหวตใครเอาพ่อบ้านหรือใจร้าว
ผม skip
พ่อบ้านกับใจร้าวเป็นแน่เลย ผมรู้สึกแปลกๆว่ะ ไม่ฟิล์มว่าใช่
ไอฟิล์มมึงจะ in character เกินไปแล้วมึงจะโหวตกูทุกรอบเลย เดินเดินพุกกับใจร้าวดีกว่าน่าจะเล่นง่ายกว่า ใจร้าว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 อยู่ไหนใจร้าวอยู่ข้างในก็ได้ไป ฟาบ ใจร้าว ใจร้าวพี่หาใจร้าวมานานมากใจร้าว ใจร้าวทำไรใจร้าวจะโดดท่อไม่ใช่ใช่ไหม โอเคมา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 ใจร้าวมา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  เฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้ฟิล์ม
step เราได้ว่ะพี่พ่อบ้าน step เราได้ว่ะ
เออ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะยากอะตอนนี้ TMP กับไข่มุกอยู่ตรงไหนกัน
ไข่มุกกำลังทำใจที่จีสติงโดนโหวตอยู่ริมลาวาค่ะ
TMP นะครับ
แอดมินครับผมไฟดับก็แอบอยู่
ไหนบ้างถ้างั้น
แป๊บนึงนะ ผมขอเปิดไหลก่อนถ้าผมไม่เปิดไหลผมคิดไม่ออก ตอนเนี้ยต้องมีคนหนึ่งอะโกหกแน่นอนแต่ผมคิดว่าใจร้าวไม่น่าใช่เพราะว่าใจร้าวเนี่ยไป specimen ใช่ไหมตั้งแต่เริ่มใช่ไหม
specimen ครับพี่
ใช่ป่ะเออแล้วผมดูแล้วมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยต้องมี TMP ไม่ว่าไข่มุกซึ่ง
ผมไม่ได้เลยนะ
ไข่มุกยังยืนยันค่ะว่าไข่มุกอยู่ลาวาตั้งแต่ wave ที่แล้วแล้วค่ะ
ใช่
TMP อยู่แอดมินเลยนะ
งั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น TMP นะน่าจะเป็น TMP นะ
และไอ้อเล็กไอ้ทีมพีมันพูดมากด้วยมันดูแบบว่าไม่สืบไม่แบบ
เออมันดูแบบจนโยจานี้ไม่สืบเลยอะ TMP เป็นได้เลย
นี่ปกติ TMP ก็ไม่ค่อยสืบแล้วรู้เปล่าแต่จะเป็น TMP ตัวปลอมนี่หว่า
ใครเป็นก็
ไม่ที่แต่มันสับสนชื่อจริง
เรียบร้อยค่ะ เจอพลังเปิดไหลไปยังไงล่ะ
แล้วเกลียดสติงไอ้ตีสติงก็เป็นจริงๆ
ก็ตีสติงออกไปแล้วไงพี่
ไอ้พี่ไวอะเป็น
นี่แสดงว่าที่พ่อบ้านเล่นเก่งเพราะพ่อบ้านเปิดไหลชัวร์เมื่อกี้ผมเปิดปุ๊บผมสืบได้นะ